อยากรู้ว่า
โอเค
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
หลังจากที่เคลียร์กันน่ะเคลียร์กันเสร็จปุ๊บไปทำอะไรกัน
เออ
ยังไง
ก็
เล่าสิ
ยิวก็บอกว่าเอางี้คือถ้าไม่ได้ไปร้องเพลงก็มีอีกความสุขที่ตัวเองอ่ะทำแล้วมีความสุขการได้มีลูกเพราะฉะนั้นเขาก็อยากมีลูกปีมังกรนะ
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ถ้าอยากมีปีมังกรก็ต้องรีบท้องภายในกุมภา
ค่ะ
เราก็เลยปล่อยแบบตามธรรมชาติกัน
อืม วันพรุ่งนี้ก็กุมภาพันธ์แล้วนะคะ
ค่ะว่าวันนี้เอาจริงๆนะแอบกระซิบเลยประจำเดือนก็ยังไม่มา
เดี๋ยวนะ
อ่
เอาอีกแล้วประโยคเดียวกันขอโทษนะคะ
แต่ไม่รู้
า
ประโยคเดียวกันเหมือนครั้งที่แล้วเป๊ะ
ทีมงานจะขึ้นคลิปครั้งที่แล้วทันไหมเนี่ยครั้งที่แล้วก็บอกว่าประจำเดือนหนูก็
โอ้
ค่ะ
ยังไม่มาผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมง
แต่รอบนี้ขอถือเคสเพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้ถือแล้วก็แบบสูญเสียไปด้วยอะไรด้วยเราก็เชื่อผู้ใหญ่พูดหลายอย่างค่ะถ้าสมมติถ้า3
ค่ะค่ะ
เดือนแล้วใช่เดี๋ยวไว้ประกาศนะ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเขาตรวจแล้วยังไม่ขึ้นนึกออกปะยังไม่ขึ้นก็คือ
อ่าลองนิ่งๆก่อน
ค่ะ
อย่าพึ่ง
ค่ะ
ถือเคล็ดหน่อย
ใช่
ใช่
เอาเป็นว่าปีนี้ก็หวังว่ายูจินจะมีน้องอีกคนหนึ่ง
ค่ะก็ขอให้มี